แรกเลยองค่ะที่หน้าจอเริ่มก่อนค่ะค่ะค่ะร่ะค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 ่ะ่ะคหะิงเป่ะเ่ะน่ะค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 ่ที่ะค่ะค่ะค่ะี่ะค่ะ่ะค่ะค่ะค่เป็นค่ะค่ะ่ะค่ะค่ะ่ะอ่ะค่่ะคะค่ะค่ะค่ะ่ะค่ะก่ะค่ะ่รค่ะ่ะี่ะค่ะค่ะค่่ะคะค่นค่ะะค่่่ะีนี้นะอ้ย นเลยมันรีบอะมันรีบไม่ได้จากการผลงานไปทีในอยู่แอปเปิลก็ก็นำมาสู่เรื่องนี้ไงคะป้าฟ้าก็ขอบอกตรงนี้ไว้ว่าอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็นนะคะอะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆในเรื่องนี้ก็ไม่คิดว่าซีนั้นจะเป็นซีนที่ทำให้ทุกคนว่ามันประจักษ์ขึ้นมาเพราะต้องบอกก่อนว่าเคยให้สัมไปว่าอันนั้นคือครั้งแรกค่ะ ครั้งเดียวขายครั้งเดียวและครั้งแรกมันก็เลยเหมือนกันเป็นว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยใช่ใช่ในว่าผลงานทำได้ดีลมปราณลมคอมแต่ว่ารอบนี้มันกลับมามาสบมามีความดราม่า่ะใช่ใช่มันก็เป็นอะไรใหม่ๆในแม่ก็เป็นอะไรที่แบบเราก็ไม่เคยรอมคอมใช่ไหมแต่พอนี้เป็นแบบดราม่าจ๋าเลยจากที่อ่านแบบว่าอ่าทริคเน้นมาคร่าวๆก็รู้สึกว่าแบบมันถึงมันจะเป็น ไมโครสั้นๆแต่จะบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลยใช่แต่ป่าเขาก็ให้ลองมือจากแอปเปิ้ลมาแล้วไงทางนี้ก็คือนิดนิดหน่อยๆแต่นี้คือแบบได้ลองลงสนามของจริงแล้วแล้วก็ท้งนี้เราก็พาเพื่อนมาอีกสองคนด้วยไป่ใช่ค่ะกันกับโลลัร์ซ่บอกว่ามันมีความจริ่งๆของเราว่าแส่อเอร์กมลแต่ตอนนี้ก็คือรอบนี้ก็คือมันจะแป็แบบลอจารใช่ก็รู้สึกว่ามัน อาจจะเป็นการเข้าพูดที่เข้มข้นกว่าเดิมเพราะทุกที <Yeah. S 1> เราจะมาแบบแค่ <c oughs> แบบสาตินมาแวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าก็งานนี้มันเป็นโอกาสที่ทําให้หนูกับโดเนี่ยได้เข้าพูดกันมากขึ้นเราได้รู้จักอะไรกันมากขึ้นนะคะแล้วก็แบบรู้สึกว่าก็ยังดีใจอยู่เหมือนกันที่ยังได้ทํางานร่วมกับเพื่อนๆด้วย <c oughs> แล้วก็ ด้วยจากตัวเนื้อเรื่องแล้วเนาะเราก็ยังแบบเราก็ยังมีโตบกันก็ยังแทรกอยู่ในเรื่องกันแบบเล็กๆน้อยๆใช่ใช่การโดนรับเป็นยังไงบ้างก็อย่างแรกเลยนะคะยังไงก็ตื่นเต้นอยู่ดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาแสดงกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้เลยเนอร์หนูต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ตลอดไปตลอดไปเท่านั้นใช่แล้วก็ครั้งแรกที่ได้อ่านเนื้อเรื่องที่พ่อกับแม่ได้ให้ดูนะคะก็รู้สึก เ,เกรงเนิดนึงเพราะว่าดราม่าก็ได้เล่นมาแล้วจากดอรสมัยนะคะใช่แล้วพอมาเรื่องนี้ใต้เงารักดรามา่าดราม่ากว่าเดิมก็จะต้องทำการ,รบ้านให้มากกว่านี้ค่ะต้องเดินไปเรื่อยๆทำการบ้านคอยเรียนรู้จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องต่อ,ตอไปให้ดีที่สุดค่ะาเารียกว่าความพักร้อรใหม่ๆเลอะู้เถ่าวู่เป็นความใหม่ที่สุดของวงการยังไงครับพอการมาเจอกัรคนี บบที่แบบิง่เราก็ได้ทำงนานได้มาสักพักหนึ่งแล้วกันเป็นยังไงสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าแบบประทับใจในความตั้งใจของโดนัาตั้งแต่แบบด็อเตอร์สไมล์แล้ว mm hmm. เพราะว่าแบบตอนทุกเย็นเราก็จะแบบมาเวิร์กบดด้วยกันบ่อยๆอะคะ่ะแล้วรู้สึกว่าถึงแม้มันจะมีเรื่องอีกเรื่องหนึง่ง mm hmm. แต่ว่าถูกเลื่อนไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วอะคือมันก็ถือว่าคู่กันแล้วเหรใช่ถือคู่กันแล้ว <c oughs> เราก็ต้องไปด้วยกันต่อ <Okay. S 2> <c oughs> ถึงเราจะได้เป็นคู่ลองแต่ว่าโอเคมันเป็นโอกาสที่ทําให้เราแบบได้รู้จักกันมากขึ<ช>้นแล้วรู้สึกว่าแบบเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังคาดหวังกับคนนี้<ช>แ,ลแล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากเป็นก,กันและการตลอดไปมั <c oughs> นมันคยังไงอ่ะมันตื่นเต้นมันตื่นต้ใช่มันตื่นเต้นเจ้าตื่นเต้นจริงนะเขาจะหันมาสกิดตลอดตื่นเต้นมากอะไรตื่นเต้นตลอดแบบกลัว กลัวเลยกลัวตัวเองจะทําไม่ดีกลัวจะทําแบบทําไม่ดีกลัวเพื่อนจะแบบไอ้นี่ไปด้วยไม่มีเลยค่ะเราแบบว่าเขาเป้าหมายไปตั้งใจทุกครั้งนะคะที่มาทํางานเขาตั้งใจมตั้งใจมากเราแบบทีมเวิร์กมาทีมเวิร์กอยากทําให้มันดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ตลอดแล้วก็องขอบคุณกันๆด้วยที่แบบคอยซัพพอร์ตคอยสอนการแสดงคอยบอกตลอดว่า การแสดงอย่างนี้ต้องทําอะไรยังไงการเข้าใจตัวละครให้มากขึ้นอย่างนี้ค่ะ้อ,องขอบคุณพาร์ทเนอร์คือให้กําลังใจกันตลอดม,มันคือการเรียนรู้มันคือการเรียนรู้่<ล>ะพาร์ทเนอร์ก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าก็อยากเดินไปด้วยกันนี่แหลอะอะไปค่ะพี่เบลล่ามันสแสดงสกักอย่างนะคเลยว่า ถึงเราจิ๋วที่สุดเลยค่าเห่แพ้ใครมาต้องบอกก่อนว่าได้สายยาวว่าเป็นเป็นคู่เสมอเป็นเป็นคู่เสมอเป็นเด็กจิ๋วทุกวันนี้ดวลบุรี่ค่ะดวลบุรี่จะเดินไปไหนมาไหนก็จะเสมอต่องตัวไปไหนเงี้ยยังไงคะยังไงยังไงสไตยภาพของเราก็ไม่จิ๋วยังทีก็เขาว่าค่ะก็อย่างที่ว่านะคะอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็นในเรื่องนี้ยังไงคะไม่เห็นเลยคะก็ต้องรอดูสิคะพอสปอยคาล็เตอร์คุณได้ไหมคาแรคเตอร์นะคะ ต้องบอกตรงนี้ว่าไปฟารแล้วกลเป็นพิมฉัดพิมฉัดก็คือเขาจะนิ่งๆนิ่งันต้องข้ามหัวหรอหนูอาจจะมีมุมนิ่งๆก็ได้แม่ทุกคนก็ลองดูสิคขานิ่งหรือเปล่าเขาเขาจะนิ่งๆเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นลูกพญานาหมื่นเราเป็นลูกพญานาหมื่นเขาเป็นลูกพญานาหมื่นเขาร่ำรวยค่ะคนร่ำรวยเป็นประธานบริษัทนะคะประธานบริษัท ได้รับมรดกเป็นมรดกมรดกค่ะอร์ะกมีเป็นของของเราก่อนอื่นก็ต้องแบบว่าขอฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นซีรีี์เรื่องแรกที่เราได้แบบว่าเป็นเมนหลักของเรื่องก็รู้สึกว่าประมาณบอกกับฟ้าตลอดแบบจนจะร้องไห้ว่าแบบตื่นเต้นมากๆมันรู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นผู้นําของเพื่อน เหมือนเราจะต้องแบบว่าพาเพื่อนๆไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้ก่อนจะนําเพื่อนนําตัวเราเองไปฝั่านั้นไปได้ใช่เราสี่คนเราต้องไปด้วยกันก็ต้องแบบว่าไไได้กลงเรือลำเดียวกันแล้วเว้ยทุกคนเราเป็นมหาวิศวกรพิทายหนัวเป็นนักศึกษาค่ะไม่ไกลตัวเราสิาไม่ไกลแล้วมันมีอย่างหนึ่งที่เขาเป็นเขาควบสองอาชีพนะคะในเรื่องเป็นอะไรคะเป็นแม่บ้าน เฮ้ยสปอยเลยเปล่าใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกพูดได้เขาบอกพูดได้หนู่นิดหน่อยหน่อยละกันก็นั่นแหละค่ะก็ฝาดเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพวกหนูก็ยังเจนสนามเขาเรียกว่าอะไรนะยังยังไม่ค่อยยังใหม่กับสนามนี้อยู่มากแต่ก็ตั้งใจมากๆจริงๆค่ะที่จะทําซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ อันนี้เขาเป็นประาพานบริาัทเป็นภกษา,า,าแม่บ้านเราเขียนกรนะคะในานวิตรับบทในชีวิตจริงเลยค่ะในชีวิตจริงตอนนี้ว่านี้นคุชาคือเด็กฝึกง,งานเด็กฝึกง,งานคุณใช่แล้วก็คาแรคเตอร์เป็นคาแรคเตอร์ของตัวเองเลยค่ะคาแรคเตอร์เรื่องนี้น่ารักสดใสแต่มีเพิ่มมาหน่อยก็คือ เป็นคนที่รักเพื่อนมากนีและปกป้องเพื่อนจะไม่ยอมไม่ใครมาด่าเพื่อนใครดีมาดีกลับอย่าให้รู้ว่าโดนดุมาปุบฉันเถียงเออตัวแรงนะตัวอะไอย่าให้รู้นะใครด่าจื๊อจือเอาไว้กัะกันรักกันละกันก็ได้รับบทเป็นตีท่าค่ะ ก็ยังได้รับบทเป็นนางวีอยู่เหมือนเดิมจิ้งวีติดไหลเป็นนางวีอยู่เหมือนเดิมก็ยังจะเป็นปีเนตตี้คนเดิมอยู่ก็เป็นเพื่อนสนิทของพิมพ์ชัตรก็เป็นแบบเด็กทํางานให้กับบริษัทของพิมพ์ชัดเราก็เป็นลูกน้องแกน้องเป็นเลขาเหรอคะเนี่ยลกือด้วยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เลขาใช่ไหมคะถ้าต้องไปรอรอดูไปเลยนะอ่านั้นให้ประธานบริษัทฝากน่ะสิจ้าก็ ฝากถึงพนักงานบริษัททุกๆคนนะคะว่าเวลามาทำงานถ้าไม่ใช่อาจจะยโอเคค่ะฝากซีรีส์นะคะไมโครซีรีส์จากกอนทัพโปรดักชันค่ะเรื่องใต้เงาลักนะคะเป็นซีรีส์ไมโครนะคะลองจากแอป l ปิ้มาเลยแอปเปิ้ลโยเลยโยแอปโยแอปไปแล้วค่ะใช่นะคะหนึ่งสองต้มาทำอันนี้บอกที เป็น <Okay S 1> ซีรีส์ยูรยยีนะคะของกองทัพโปรดักชันค่ะเป็นไมโครซีรีส์นะคะเรื่องใต้เงารักนะคะเป็นไมโครซีรีส์รองจากเรื่องยูแอปเปิลนะคะแล้วก็เราก,ราก็ออกจากล่มเงาออมโฟกแล้วนะคะตอนนี้ <c oughs> เพราะว่า <c oughs> เพราะว่าตอนนี้ออมโฟกได้ส่งพวกเราลอยทะเลไปแล้ว <c oughs> เลี้ยงมากับมือนะคะเลี้ยงมากับมือที่ถือต้นปีนี้จากต้นปีนี้นะคะต้นปี2026 ที่จะถึงนะคะมาก่อนเพื่อนแน่นนอเจอพวกเราแน่ก่อนเพื่อนแน่นอนจมาเลยล่ะแฮปปี้ดูย a r บุ๊กออาเลยโอเคได้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะะเราลงแบบไฮโดรลิกป่ะเราลงแบบไฮโดรลิกป่ะได้แบบหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ